ตัวเลขจำนวนเงิน เดี๋ยวสับก่อนแล้วค่อยเขียน ใช่ครับ
เอาวันนี้ออกได้ไหม
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับมันต้องมีคำว่าบาทป่ะครับ
ไม่เขียนเสร็จแล้วก็ขีด จุดศูนย์แล้วก็ขีด
จุด00แล้วก็ขีด อ๋อโอเค อันนี้เอาผมก่อนหรือว่า อันนี้
ไม่อันนี้
อันนี้
เขียนอย่างเดียว
อ๋อ insert ภาพไปก่อน
อินเสิร์ตภาพที่เขียนเฉย
3 2 5 7
ๆ
โอเคเลย
โอเค
ก่อนนะ โอเคครับมาสัมภาษณ์
อันนี้อะไร อ๋อ
น้องขึ้นบนไปเลย เออนั่นแหละ
ครับผมก็เนื่องจาก ภาวะน้ำท่วมตอนนี้นะครับที่ประเทศไทยได้ ประสบนะครับผมแล้วก็มีประชาชนคนไทยหลายๆคนนะครับ นี้ก็ผมกับแฟนคลับก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากที่จะช่วยเหลือนะครับก็วันนี้ผมกับแฟนคลับทุกคนนะครับก็มาร่วมกันบริจาคสิ่งของนะครับแล้วก็มีเงินนะครับช่วยเหลือด้วยครับจำนวนหนึ่งแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการช่วยเหลือขน ของที่แพ็คเสร็จแล้วนะครับขึ้นรถเพื่อจะนำส่งต่อไปให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือครับ
สัมภาษณ์แฟนคลับบ้าง
ครับ สัมภาษณ์แฟนคลับครับ
นัทเป็นคนถามว่าวันนี้เป็นไงครับมาช่วยนัทเหนื่อยกันบ้างไหมเอาแบบไม่ต้องเครียดอะเอาแบบว่าแบบสนุกสนาน
อ๋อครับผม ครับผมก็ที่ยืนอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพลพรรคแฟนคลับนะครับที่มาช่วยนัดบริจาคสิ่งของแล้วก็จำนวนเงินในวันนี้นะครับ ผมต้องถามว่าเหนื่อยไหมครับผมวันนี้
ก็ไม่เหนื่อยค่ะภูมิใจที่ได้ทำเพื่อคนไทยด้วยกัน
ครับผมแล้วมาตูแล้วครับ <laughs> ประกาศชื่อกันเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้คือ
ครับผม
รู้ว่านัดจะมากันใช่ไหมคะก็เลยแบบรวมตัวกันมาเลยหรือเปล่าคะ เอาไมค์ใกล้นิดนึงนะเอาไมค์ใกล้นิดนึง
<laughs>
ต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วรวมตัวกันมาค่ะเพราะน้องก็ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะว่าให้มาช่วยร่วมกันนะคะ
เขินเขิน ใช่ครับต้องเล่าให้ฟังว่าตอนแรกทราบก่อนว่าทางช่องเนี่ยมี แบบว่าเปิดโอกาสให้กับนักแสดงแล้วก็ทุกคนที่อยากที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะครับพอผมทราบเรื่องก็เลยประชาสัมพันธ์ไปที่เว็บแฟนคลับครับแล้วก็ทาง Twitter ก็มีแฟนคลับให้ความสนใจมากมายนะครับผมนี่เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายส่วนที่ส่งจำนวนเงินมาแต่ว่าไม่ได้มาด้วยตัวเองด้วยนะครับก็ฝากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าประชาชนคนไทยหลายๆคนก็คงจะดีใจที่พวกเราได้ช่วยเหลือกันนะครับ
งั้นฝากกำลังใจไปให้พี่น้องผู้ประสบภัยนิดนึงค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าบริจาคได้ที่ช่อง 7 สีถ้าใครที่อยากจะมาบริจาคอ่ะ
ครับผมก็พวกเรานะครับทั้งผมนักแสดงช่อง 7ทุกคนนะครับผมทีมงานช่อง 7แล้วก็แฟนคลับผมเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกๆคนที่กำลังประสบภัยอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็พวกเราทุกคนก็ฟังข่าวนะฟังข่าวแล้วก็ได้ยินข่าวว่าหลายๆคนกำลังเดือดร้อนเราก็อยากที่จะช่วยเหลือนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับทุกๆคนนะครับที่อยากที่จะมีส่วนช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยทางช่อง 7ของเราเนี่ยก็เปิดรับนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่า อุปกรณ์ยังชีพต่างๆหรือว่าเป็นจำนวนเงินก็ได้นะครับผมก็บริจาคกันมาได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไปมอบที่การเงินข้างใน
ได้
ถ่ายรูปอันนี้ก่อนเดี๋ยว
หนึ่งสองสามเย่ ขอบคุณครับ